สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่จากเวทีราชดำเนินนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ช่วงเวลาประมาณ 18:15 น.เป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็นเพชรช่องจอมบอลมหาชัยพบกับทนานเพชรทวีศักดิ์พิกัด 115 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรแท้สวังเสือพบกับทนานเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับมวยจากดงแคนใหญ่คำเหมือนแก้วยโสธร พิกัดน้ำหนัก 138 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99 พบกับทางด้านซุปเปอร์แบ็กสจต้อย8ริ้ว พิกัดคู่นี้ก็ 134 ปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้ง แรมบองสเทรพัฒน์พบกับทางด้านหนึ่งพิชิต เพชรพัชระอะคาเดมี่นะครับหรือเจ้าหนึ่งพิชิตเกียรติชูไทย นักมวยจากอุบลนะครับพิกัดน้ำหนักก็ 126 ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยวันนี้นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับเพชรช่องจอมบอลมหาชัยเมื่อเช้ามา 114.5 นะครับขาดไป 0.5 ส่วนเพชรทวีศักดิ์ก็มา 116.4 ลดไป 1.4 คู่ที่2เพชรแท้มา 139.6 ลดไป 1.6 นะครับส่วนเพชรกลางนาก็มา 139 ปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง คู่ที่3ครับแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99นะครับมา 134.4 ลดไป 0.4 ส่วนทางด้านซุปเปอร์แบ็กก็มา 138.3 ลดไป 4.3 หูลดไปเยอะนะครับลดไปเกือบ2โลเลย คู่เอกของรายการวันนี้นะครับแรมบ้องเมื่อเช้ามา 125.4 ขาดไป 0.6 ส่วนเจ้าหนึ่งพิชิตก็มา 126.9 ลดไป 0.9 นะครับ นี่เป็น น้ำหนักมวยเมื่อเช้า ก่อนอื่นนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมวยช่วงนี้พลิกล็อกบ่อยมากนะครับเมื่อคืนนี้ก็มวยโดนนับ8ยก2ยก3ยก4ก็มาเดินอัดเดินบี้นะครับต้นๆมองว่า4ยกไม่น่ารอด แต่สุดท้ายคนโดนนับพลิกล็อกชนะน็อกในยกที่5นะครับใครที่อยู่ใน @PK24 ก็ออกตัวเสร็จสับเรียบร้อยนะครับได้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 นะครับ การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินใช้สิ่งดีจากที่ตรงนี้นะครับเป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับราคาเรทไหลต่อไหลรองเราก็รู้เห็นด้วยตนเองหมดนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 093-005-0480 นะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ ตลอดเวลานะครับ 030050480 นะครับแล้วก็แฟนคลับอยากเข้ากลุ่มไลน์ออฟเมืองขอบเมืองดอกบัวนะครับ ก็บันทึกเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับจะขึ้นไลน์ผมก็ทักมาได้เลย แจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้ากลุ่มไลน์ผมก็จะเชิญเข้ากลุ่มนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็กลุ่มไลน์ของ @PK24 ก็มีบริการข้อมูลนะครับราคาส่งให้พี่ ข้อมูลมวยนะครับราคายกต่อยกราคาวิต่อวิที่นี่มีนะครับแฟนคลับก็ทักมาได้เลยนะครับ มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรช่องจอมกับเพชรทวีศักดิ์นะครับ เพชรช่องจอมนี่เหนียวหนึบนะครับซ้อมอยู่สววังพรม เตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งครับตัวนี้เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการเลยนะครับลุ้นนับนอกได้ด้วย เข้าแล้วถ้ากลัวก็ออกตัวบังทุนเอานะครับ @PK24 เปิดให้ท่านได้ บังให้เป็นหลักประกันได้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรช่องจอมบอลมหาชัย คู่ที่2ครับเพชรแท้สอวังเสือกับเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับเพชรแท้ก็เขาในเหนียวหนึบฝีมือดี เดินจับเดินตีปั้มตีรุนแรงนะครับส่วนเพชรกลางนานี่จากดงแคนใหญ่นะครับบ้านกลางนาดงแคนใหญ่นะครับซ้อมอยู่ที่ค่าย ของผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับตัวนี้สมัยเป็นเด็กเนี่ยนักล่าเดิมพันแถวภาคอีสานเลยนะครับแต่ว่าพอปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเนี่ยก็ความแข็งแกร่งลดน้อยถอยลงไป วันนี้นะครับเปรตเปิดไม้ทางด้านเพชรแท้เป็นต่อที่19ลงทุนรองเป็นทีเด็ดนะครับเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์วันนี้ ได้เปรียบนะครับรูปร่างดี ฝีมือไม่เป็นรองนะครับเรทเปิดมาเป็นรองด้วยรองเป็นทีเด็ดเลยนะครับคู่ที่2เพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ คู่ที่3ครับแสงเทียนจิ๋วกับซุปเปอร์แบ็กนะครับแสงเทียนจิ๋วนี่เข่าในเหนียวหนึบซ้อมอยู่กับเฮทีที่เด็ด99นะครับส่วนซุปเปอร์แบ็กโอ้โหเมื่อเช้ามาลด4ปอนด์เศษ2โลนะครับเกือบ2โลเลย ถ้าพูดจริงๆถ้าตามหลักธรรมชาติเนี่ย คงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับ ผมยังชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99เข้าแล้วตัวบังทุนเอานะครับซูเปอร์แบ็กนี่เป็นมวยที่อาวุธใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยขยันออกอาวุธนะครับ ผมให้ไปที่แสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99นะครับ คู่เอกของรายการวันนี้นะครับเป็นมวยการแก้มือกันอีกครั้งนะครับแรมบองสอเถรพัฒน์ มวยเหนือครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงตัวนี้เคยพลิกชนะเจ้าหนึ่งพิชิตมานะครับหนึ่งพิชิตมวยจากอุบล หนึ่งพิชิตเกียรติชูไทยนะครับเพชรพัชระคาเดมี่นะครับ ตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งประเภทสู้จริงร้ายมากนะครับหนักแรงทุกลูก วันนี้นะครับแรมบองเคยชนะมาเรทเปิดมาเป็นต่อที่ 7-4 ลงทุนลองไปที่1พิชิตครับตัวนี้สู้จริงร้ายมากลงทุนน้อยได้เยอะนะครับ ขึ้นมาเป็นรองในโชคดี ผมให้ลงทุนลองไปที่1พิชิตเพชรพัชระคาเดมี่ครับมวยจากอุบลราชธานี สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่เพชรช่องจอมบอลมหาชัยเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการนะครับคู่ที่2ก็ ให้ไปที่มวยรองอย่างเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ ตัวนี้ฝีมือดีนักล่าเดิมพันสมัยเป็นเด็กนะครับเก่ง ช่วงนี้ร่างกายเริ่มกลับมาเข้าที่น่าติดตามครับวันนี้ คู่ที่3ชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99 คู่ชกลดเยอะนะครับมาตรฐานดีกว่า และคู่เอกของรายการวันนี้ลงทุนรองไปที่1พิชิตเพชรพัชระอาคาเดมี่มวยจากอุบลประเภทสู้จริงแร้มาครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่ข้างๆผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพอย่างเป็นมิตรขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ